บนฟ้าตัวหนึ่งูไปเล่นธรรมดาดีกว่าเนี่ยพี่ันไปไล่ยิงไมดิอมันโดดล่มจริงนะขอยิงไล่ยิงแม่งไไฮ้กูแสว้ยพี่ันเช็ดดิแสนสไมพี่ันเช็คดิตัวเปล่าพี่หันาตัวแกสามตัวตัวสอง้ยช่วยไอดิช่วยไอดิไอไอมึงตัวสเพื่อนกู่งอยู ใช่ไอ้เพื่อนหนึ่งเพื่อนไอ้ดูกูตัวนึงไอ้ระวังไอ้เพื่อนหนึ่งช่วยไอ้ดูกูตัวนึงแดงหนึ่งไอ้แดงหนึ่งไอ้เก็บเพื่อน ơi ไอ้เก็บเพื่อน ơi ไอ้เก็บเพื่อน ơi ไอ้ระวังไอ้เก็บเพื่อน ơi ไอ้เก็บไปเพื่อนหยไม่ได้เก็บไม่ได้ข้างหลังมาเต็มสวยไอ้เก็บเก็บไอ้เข้ามาในห้องเพื่อนไอ้เข้ามาไอ้เต้ยมึงอยู่ไหนวะ Đây Mùng ở này nhá Mùng ở mùng nghe Ê 2 tua xong máy Mẹ cũng một Tè sổng máy tẹt Án không Máy tua Máy máy mứt Máy tẹt <tiếng> chú <nói> ấy Ê tay em thấy Ê anh tuôn lên phiên ไอ้เยอะไม่ตายเตยยังไม่โดนแตกยังไม่โดนพี่อะไรไม่ตายแตกไม้แตกไอไม่ใช่แสนแตกระเบิดสวยเตยเก็บดีเตยเตยเก็บดีเพื่อนแตกแต้หนึ่งไม้แตกสองเออสองไม้แตกสองเชียมึงเก็บหาพ่อมึงไอ้สัตว์พอดิกูออฟก็อดไอ้เชี้ยตรวจร่มเงตรวจร่มเงเออตรวจไปเลย